ครับก็สวัสดีครั้งนะครับ เทปนี้ก็มาฟัง เพลงกันต่อแล้วครับ <coughs> ก็ตาม ตามเวลาที่ผ่านไปนะครับ ก็ ก็ยังคงมี ผู้ใจบุญนะครับ ก็มา แจก อาหารการกิน แล้วก็เครื่องเครื่องมือเครื่องใช้ เอ่อเครื่องใช้ สิ่งของแห้ง มาให้ผู้ยากไร้ เอ่อได้ ใช้กันนะครับ ผมก็มี ผมก็ได้อานิสงส์ด้วยนะครับ ก็ไป ไป บางทีก็ไปหาข้าวของกินอยู่แถวๆนั้น ก็เลยบางครั้งก็ได้ ได้รับไปด้วยนะครับ การ การที่ มี มีเจ้าภาพเอาสิ่งของต่างๆมาแจกเนี่ย คนคนที่ไปแถวนั้นก็ ก็รู้ดีนะครับ บางทีบางทีต้องบางทีเจ้าภาพจอดรถจอดรถนะครับ โอ้โหก็ต้องวิ่งกัน วิ่งกันเพื่อที่จะได้อยู่หน้าๆนะครับ เพราะว่าถ้าอยู่หลังๆนี่โอกาสที่จะได้ของ มันก็น้อยนะครับ นอกจากว่าเจ้าภาพจะเอามาเยอะนะครับ ถึงจะได้กันทั่วถึง นะครับ ทีนี้เมื่อเดือนกุมภาที่ผ่านมาก็มี ก็มีบริษัทนะครับ บริษัทก็อยู่แถว อยู่แถวประชาอุทิศนะครับ ประชาอุทิศก็ก็เป็นเป็นบริษัทใหญ่โตนะครับ ก็ก็แจก แจกอาหารการกิน แล้วก็แจก แจกอั่งเปานะครับ แจกอั่งเปาให้คนที่ไป คนที่ไปร่วมงานนะครับ ก็บริษัทนี้ก็จ่ายปั้มนะครับ ก็ให้เงินคนละห้าร้อยบาทนะครับ เป็นอั่งเปาใส่ใส่อยู่ในซองแดงนะครับ ผมก็ไม่เคยไปนะครับ ก็ ปีนี้ก็ได้รับข่าวก็เลยลองลองไปดูนะครับ เพราะว่าอยู่อยู่ใกล้ๆแถวบ้านผม อ่าผมก็ไปแล้วก็ได้รับได้รับอั่งเปามาซองหนึ่งนะครับ ก็มีข้างในก็มีเงินให้อยู่ห้าร้อยบาทนะครับ ก็เจ้าเจ้าภาพเขาก็แจกไม่อั้นนะครับ แล้วก็มีอาหารการกินเยอะแยะเลยนะครับ คนที่ไป ไปออกร้าน ไปออกร้านที่ ที่ร่วมงานกับเจ้าภาพนะครับ ที่ เขาก็เป็นเขาก็มามาออกร้านแล้วก็เอาอาหารการกินมา ก็ทานกันอิ่มหนำสำราญนะครับสำหรับคน คนประมาณพัน คนประมาณพันเศษๆนะครับ ที่ไปก็ได้ก็ได้รับกันทุกคนเลยนะครับ คนละห้าร้อยบาทนะครับ แล้วก็งาน งานวัดปากน้ำงานวัดปากน้ำที่ ผ่านไป เมื่อสองสองวันที่แล้วนี่นะครับ ผมก็ได้ไปก็ก็เช่นเดียวกันครับ ผมก็ไม่เคยไม่เคยได้ไป ที่วัดปากน้ำนี่นะครับ ก็แล้วก็ไม่ ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ก็ เคยได้ยินแต่ก็พูดกันนะครับ ว่าวัดปากน้ำภาษีเจริญนี่มัน เอ่อพอทุกปีเขาก็จะมีทำบุญ ทำบุญต่างๆอะไรเนี่ยผมก็ได้ยินข่าวแต่ก็ไม่เคยไปนะครับก็ปีนี้ก็เลยลองไปดูนะครับเพราะว่าผม ไอ สิ่งไหนที่ผมไม่เคยไปผมก็ลองลองไปดูนะครับก็ปั่นจักรยานจากบ้านไปนะครับที่จอมทองนี้ไปก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ ประมาณ ก็ประมาณใช้เวลาปั่นไปก็ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบห้านาทีถึงสามสิบนาทีก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับก็ปั่นไปแล้วก็ ก็มีโรงทานนะครับโรงทานก็เอาอาหารการกินมาแจกมาแล้วก็ผู้คนที่มา มาร่วมงานที่วัดนี่ก็ รับประทานกันอิ่มหนำสำราญเลยนะครับผมก็ผมก็ไปดูก็ ก็ได้รับ ได้รับสิ่งของที่เขาเอามา ก็ได้ก็อิ่มอิ่มไปเลยนะครับ ครับทีนี้เราก็มาฟังเพลงกันต่อนะครับ ครับก็เริ่มจากเพลงขุดทองกลับบ้านนะครับก็เป็นผลงานของคุณอาจินปัญจพันธ์นะครับ เพลงนี้ก็แต่งให้คุณธานินเป็นผู้ร้องนะครับ เดินทางไกลไปหางานทำตาดำดำคอยอยู่เมืองไทยวันเดือนปีผ่านพ้นเลยไปความดีใจก็ใกล้เข้ามา อดทน จนครบสัญญาถึงวันได้ลา มาพักผ่อน ออกโบยบินเมื่อนกขมิ้นเหลืองอ่อน กลับสู่รังนอนเมื่อตอนสนธยา เครื่องบิน ตามใจ เต้น และเห็นชัดเจนในตา บ้าน เกิด เมืองมารดา ทุ่งนา แม่น้ำลำคลอง แดดสีทองท้องฟ้าสีเทา ลงลานบินถิ่นของคนไทยเดินภูมิใจในบ้านของเราไปเมืองใดจะซึ้งใจเท่าเมืองไทยเราแสนสุขสบาย กอดลูกเมียไว้แนบกายหายความห่วงใย ใจ กระยิม อากาศเมืองไทยหายใจเต็มอิ่มร่ำรวยรอยยิ้ม อิ่มเอมหัวใจ ครับต่อไปก็เป็นเพลง เป็นเพลงคนไกลบ้านนะครับ ก็เป็นผลงานจากคุณทวีพงศ์นะครับ ก็เพลงนี้ก็แต่งให้คุณชลัม เป็นผู้ร้องนะครับ ป่านนี้บ้านเราคงเย็นมากแล้ว ทั่วทุกถิ่นแนวคงแลสลัว และคงเป็นยามที่ทุกครอบครัว อยู่พร้อมหยอกหัวกินข้าวกินปลา จากนี้ไม่นานคงเตรียมเข้านอน หัวใจสั่นคลอนเราร้อนผวา จะมีบ้างไหม ผู้นอนลืมตาห่วงอาวรณ์หาฉันคนอยู่ไกล ทนทุกข์ทนเหงา เปล่าเปลี่ยวอารมณ์จำกล้ำกลืนฝืนคม ไขว่คว้า อนาคตไป โชคดีวันหน้าฟ้าจ้าแจ่มใส จะหอบธงชัยไต่เมฆหวนคืน จะนานเท่าไรแม้ไกลสุดฟ้า รักเดียวศรัทธาสื่อตรงยังยืน หากคนคอยหัน เหใจเป็นอื่น ก็สุดขัดขืนขอกรรมบาปเวร ครับต่อไปก็เป็นเพลงฉันยังเฝ้าคอยนะครับ ก็เพลงนี้ก็คุณสุเทพลองเอาไว้เป็นต้นฉบับนะครับก็เป็น ทำนองเพลงของอ่าน่าจะญี่ปุ่นหรือไงนี่ครับ เพลงนี้ผมก็ยังไม่ทราบผู้ประพันธ์นะครับ โอ้รำพึงถึงชูคู่ชม รักเคยพิรมเสน่หา อยากจะรู้ดูใจว่ารักใหญ่โรยราเจ้าเมินห่าง วาดภาวะในอุรา สัน สมสาวฟ้าฝันฉันยังมนมัง แววพลิ้วลมครวนฉันจวนใจ คลัง ยิ่งหวัง ยิ่งเหมือนรักเลือนห่างไกล ก่อนรำพัน รักฉันแต่เดียว และมีใจเดียวไม่เหมือนใคร อย่า เอ่ยเสกสรรสาบานให้ ถึงวันชีพวายไม่เป็นอื่น โอกอุ่นหอมเจ้าก็ยอมให้ ตะกองรวมไหลเจ้าไม่ขัดขืน ยิ่งคิดคราใดหลงพาใจ ชื่น โปรดคืนสู่หลัง ฉันยังเฝ้าคอย ครับก็จบไปนะครับ ก็ใน ในการที่มีเจ้าภาพต่างๆนะครับเอาสิ่งของมา อาหารการกินมาแจก มาแจกให้กับผู้ ผู้ยากไร้ ได้กินได้ใช้กันนะครับ ผมก็นึกถึงเพลงที่ ครูพยงนะครับครูพยงก็แต่ง แต่งให้คุณธานินร้องนะครับทำบุญด้วยอะไรนะครับเพลงนี้ผมก็ยัง ยังไม่มีโอกาสได้ร้อง อวยพรเจ้าภาพนะครับ ซึ่งเจ้าภาพที่เอามาแจกบางครั้งก็มีทั้ง หนุ่มสาวนะครับทั้งหนุ่มทั้งสาวแล้วก็เพื่อนฝูงที่เป็นผู้ผู้หญิงผู้ชายก็มาด้วยด้วยกันนะครับ บางทีก็มาพร้อมครอบครัว นะครับแล้วก็มา มา ทำการแจกให้นะครับอ่าก็ช่วยๆกันนะครับคนนี้คนนี้ก็หยิบสิ่งคนนี้ก็หยิบสิ่งสิ่งของอีกอย่างหนึ่งคนนั้นก็หยิบสิ่งของอย่างหนึ่งใส่ ให้กับ ผู้ที่มารับแจกนะครับ ผมนึกถึงเพลงนี้ผมก็บางกก็ยังไม่มีโอกาสได้ลองนะครับถ้า เพลงทำบุญด้วยอะไรนี่ผมก็จะ จะ แปลงเนื้อเนื้อนิดหน่อยนะครับเพราะว่ามันมีทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับ ก็ ก็เลยขึ้นต้นที่ว่า ชายหญิงหล่อสวยอย่างคุณทำบุญไว้ด้วยอะไร หล่อสวยน่าพิสมัยน่ารักน่าใครพริมพราวคงถวายมาลิไหว้พระ วันนะจึงได้นวลขาวเนตรน้อยดังซอยจากดาวกระพริบพรางพราวหนาวใจ ตักบาตรคงใส่ด้วยข้าวหอมจึงสวยละม่อมละไม บุญทานคงทำด้วยเต็มใจ เธอจึงได้พรสี่ประการ อายุวันนะสุขะ พละและปฏิภาณ ใครพบเจ้านั้นไม่นานทุกคนสมสารลุ่มหลง ครับเพลงนี้ก็ ก็แปลงเนื้อเอานิดหน่อยนะครับเพราะว่ามีทั้งผู้ชายผู้หญิงก็ต้อง ผมก็เลยขึ้นต้นว่า ชายชายหญิงหล่อสวยอย่างคุณทำบุญไว้ด้วยอะไรนะครับ หล่อสวยน่าพิสมัยน่ารักน่าใคร่พริมพราวนะครับ แล้วก็ช่วงท้ายๆก็ ใครพบ เจ้านั้นไม่นาน ทุกคนสมสารลุ่มหลงนะครับก็แปลงเนื้อนิดหน่อยนะครับเพลงนี้ ก็ยังไม่มีโอกาสได้ร้องนะครับเพลงนี้ ครับมาที่เพลงหัวใจได้รักนะครับก็เป็นผลงานจากคุณววัชยานะครับ เพลงนี้ก็แต่งให้คุณธานินเป็นผู้ร้องนะครับ น้ำในลำแม่โขงเอ่ยไหลเลยท่วมเชียงรายน้องคายอุดร ใจของเราสีเฝ้าระทมคลวนระงมทุกตรมหอยอ่อนแรงแห้งร้อนไม่หายหายหาย น้ำในใจจะรักเจ้า แม้เงาแห่งสงสารมีผ่านเฉียดไกล ดินหัวใจมองไม่ร้อนแรงแห้งแล้งดังพิรุณแนงนายเหือดหายไม่หยุดรินรินริน ขอเพียงใจแห่งสาวเจ้า รักเราเช่นสายน้ำฝนพรำช่ำริน แควน้ำใจแม้เจ้าไหลมาคงพัดพามองพี่นี้สิ้น สมทวินดังหวังหวังหวัง พื้นดินในใจของพี่นี่คงสิ้นง่อยเหงา เพราะเจ้าสิ้นชัง ยามน้ำลำโขงลงลดไปทราน้ำใจน้องคงไหลหลัง ให้รักยังแนบนานนานนาน ครับก็ ต่อไปร้องเพลงคุณชลินบ้างนะครับหยาดเพชรนะครับก็เป็นผลงานจากคุณชาลีกับคุณสมานนะครับ เปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง หวาน ปานน้ำพึ่งเดือนห้า หยาดเพชร เกล็ดแก้วแววฟ้า ร่วงมาจากฟ้าหรือไร หยาดมาแล้วอย่าซ้ำโศก ปล่อยคนทั้งโลกร้องไห้ หยาดเพชร เกล็ดแก้วพองใส นั้น อยู่ไกลเกินผูกพัน แม้ยามเพชรหยาดจากฟ้า ร่วงลงมาฟ้าคงไหว หวั่น ดวงดาวก็พลอยเศร้า โศกสัน มิอาจกลั้น น้ำตาอาลัย เอื้อมมือขวาหยาดเพชรแก้วเผลอรักแล้วจึงฝันใฝ่ หยาดเพชรหยาดละอองพองใส แม้อยู่ใน ความมืดมน เอื้อมมือขวาหยาดเพชรแก้วเผลอรักแล้วจึงฝันใฝ่ หยาดเพชรหยาดละอองพองใส แม้อยู่ในความมืดมน ครับ ก็จบนะครับก็มาที่เพลงจอมขวัญใจนะครับ ก็เป็นเพลง จากบทประพันธ์ของครูมงคลนะครับก็ให้คุณทูลเป็นผู้ร้องนะครับเพลงนี้ มนรักนางสิงกลางแอ่งใจ พี่เฝ้าข้างไกลชวนฝันไปไม่ สาง นอนคะนึงถึงกลิ่นปรางก่อนเคยชิดไม่ห่างเฝ้าจูบนางจอมขวัญใจ ดวงฤดีนี้เป็นทาสเธอพี่เฝ้าพร่ำเพ้อหลงรักเธอยิ่งใหญ่ คืนนี้เธอมาห่างไกลพี่ยังหลงครวญใครอยากชื่นใจเหมือนดังเคย เธอจากไปใจแสนห่วง ไรพุ่มพวงมาชิดเชยนอนเปลี่ยวใจไม่เหมือนเคยมิ่งขวัญพี่เอ๋ยไม่เคยไกลร้างกัน เพียงสายลมพัดโชยแผ่วมาพี่ยังภาวนาอุราใจสั่น เดือนคล้อยไปใจเฝ้าฝัน พี่ยังรักเธอมันเฝ้าคอยวันน้องกลับมา ครับต่อไปก็เป็นเพลงแก่งคอยนะครับก็เป็นผลงานจาก ครูปอชื่นประโยชน์นะครับเพลงนี้ก็แต่งให้คุณก้านเป็นผู้ร้องนะครับ แก่งคอยหัวใจพี่คอยน้องอยู่เกาะแก่งเก่าที่เราสมสู่ ยังคอยน้องอยู่ทุกวัน เคยรื่นชื่นใจ สายน้ำสายลมแสงจันทร์สิ่งเก่าๆเผารุมอกฉัน ทุกวันมันชวนมองมน แก่งคอยรักพี่คอยตามชื่อแก่งเจ้ามาจากปากทางสามแพร่ง ดูใจเหมือนแกล้งเล่กล โอ้แก่งคอยรักลอยลวงข้าช้ำตรมอยู่อย่างเบื่อเหมือนดังเด่นคน เพราะพี่เป็นคนใจเดียว น้ำในลำธารไหลเอื่อยรินพี่จะดิ่งยังคงรู้สิ้น แม้น้ำจะรินไหลเชี่ยว แต่น้ำใจเจ้า ลึกล้นจนใจจริงเชียวสุดยังคนวนไหลเกลียว เลี้ยวไหลตามใจต้องการ แกงคอยรัก พี่คอยเหมือนดังชื่อแกงเกลียดสุดเกลียดที่ใจน้องแบ่ง ดวงใจรักให้ชายชาน โอว่าแกงคอยเหลือเพียงรอยเงาร้าวรานสิ่งเก่าๆเผาใจไปนาน โอ้ชานกระท่อมแกงคอย แกงคอย ครับต่อไปก็เป็นเพลงกลิ่นฟางสาบสาวนะครับก็เป็นผลงานจากคุณพิพัฒน์บริบูรณ์นะครับ ก็คุณปองปีดาเป็นผู้ร้องเอาไว้นะครับ ลุ่มนาแห่งนี้เคยมีมนรักตรึงตราคืนนั้นแสงจันทร์แจ่มฟ้าสองเราพากันชมจันทร์ แอบอิงกองฟางพี่เกาะนางเล่าลมเชยควัน หัวใจสองเรากระสันสร้างวิมานบนพื้นนา ไรนาแห่งนี้ชีวีเราร่วมคลองกัน น่ารักเช่นดังสวรรค์ เหมือนวิมานอันโส ภาง ไผ่โอนโยนใบเสียงเรไรระงมเรียกหา คล้ายดนตรีที่แววมา กล่อมเพลงนิทราน้องนอน กลิ่นฟางรวงข้าวสาบสาวชมเจ้านวลจันทร์ หอมจนพี่เคลิ้มหลับฝัน เห็นสวรรค์อันโสภาง แม้กลิ่น ดอกฟ้ายังไม่มีทางหานเทียบกลิ่นเนื้อนวลนางทั่วสรรละพางนางหอม ลุ่มนาแห่งนี้พี่มีนวลน้องเคียงใจ เมื่อลาตรากตรำแค่ไหน พี่เต็มใจทนสู้ยอม สุขใจบูชาชมสุดาพี่เฝ้าถนอมพี่ไม่เคยจะต้องตรอมเมื่อมีพยอมชื่นเชย ครับเพลงนี้ร้อง ร้อง ไม่เป็นเพลงนะครับเพราะว่าเสียงเสียงสูงๆต่ำๆยังร้องไม่ค่อยถูกต้องนะครับเพลงนี้ยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ ครับมาที่เพลงฉันจนใจนะครับก็เป็นผลงานของคุณพิพัฒน์ อีกหนึ่งเพลงนะครับ ก็มอบให้คุณดอนเป็นผู้ร้องนะครับ ฉันอุ้มเธอขึ้นจากนรก จากความงันงก นรกของลูกผู้หญิง ทุกอย่างฉันทำด้วยน้ำใจจริง หวังใจยิ่งให้เธอทิ้งหนทางเส้นเก่า ฉันเชิดชูไว้คู่ชีวาผู้คนก็ราเพื่อนฝูงนินทาช่างเขา ทั้งโลกขอมีเฉพาะเพียงเรา แล้วความเศร้าก็กลับแผดเผาหัวใจฉันสิ้น ฉันมุ่งหมายใจ ให้เธอนั้นไกลจากความเป็นดิน ฉันเฝ้าเจรไนก็ไม่เป็นนิน ยังคงเป็นดินเหมือนเดิมก่อนนี้ ฉันจนใจไร้สิ้นปัญญา หมดวาสนาให้คนของกาเปลี่ยนสี ฉันต้องให้เธอพละฉันโดยดี หวนคืนที่ยังถิ่นราคีที่เธอเคยเปื้อน ครับคุณดอนก็ยังมีอีกหนึ่งเพลงนะครับนางโลมนะครับ ก็เป็นเพลงฮิตเพลงหนึ่งนะครับ ก็เป็นผลงานจากคุณอาจินนะครับ นางโลมโลมไหลให้ชายชมเล่น เพราะความยากเข็นใครจะเห็นใจเราณบรรยากาศที่มีทั้งความมึนเมาแสงไฟสลัวมัวคลึ้มซึมเศร้า ขอเคล้าด้วยเสียงดนตรี ใครๆชมชูเอ็นดูเพียงผ่าน ลิ้มความช่ำหวาน ในเธอนั้นเต็มที่ เห็นเธอรื่นรม อยู่ในสังคมราตรีแฝงความเศร้าตรมคืนคมเหลือที่ มากมีสุมในวิญญา นางลมลมเล้าเอาเรือนร่างพลี ขายศักดิ์ศรีขายความดีขายเวลา สิ่งที่ต้องการสิ่งนั้นหรือคือเงินตรา เพื่อจะได้มา เยียวยาความจนเบื้องหลัง ในดวงใจฉันต้องการเพียงไกล แม้เธอยากไร เป็นไฉนก็ช่าง รักเธอด้วยใจ เรื่อยไปไม่มีวันจางเพราะใจเจ้างามสามนั้นเพียงร่างโอ้นางลม ครับก็จบไปนะครับนางโลมนะครับ รูปรสกลิ่นเสียงนะครับก็เป็น ส่วนหนึ่งของชีวิตคนเรานะครับ ไม่ว่า เด็กไม่ว่าผู้ใหญ่นะครับ ก็ต้องมีสิ่งนี้ด้วยกันทั้งนั้นก็เป็นเพราะว่าเพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนะครับ รูปรสกลิ่นเสียงนะครับ ครับมาที่เพลงทหารกาด ขาดรักนะครับก็เป็นผลงานของคุณชลธีนะครับ เพลงนี้ก็เป็นเพลงฮิต ที่คุณเสกสรรเสกศักดิ์ผู้การทองร้องเอาไว้นะครับ ไกลสุดสายตาขอบฟ้าสีครามแผ่นดินสยามใครลุกใครลาแล้วเป็นไม่ได้ ทหารอากาศองอาจทนงปกป้องฟ้าไทย ไตรรงค์พื้นใหญ่เทิดไว้สูงล้น จะอยู่หรือตายจะร้ายหรือดีไม่มีนายนี้ชีวิตยอมพลีไว้เป็นเบื้องต้น ลูกทัพอากาศสามารถวิชาเก่งกล้าทุกคน แต่แปลกพิกลจีบสาวไม่เป็น ทัพบกทัพเรือตำรวจเขาอวดเรื่องแฟนนักหนา ทำไมหนอลูกทัพฟ้า จึงหาแฟนได้ยากเย็น มองเห็นสาวๆเดินเดี่ยวอยากเที่ยวก็เกี่ยวไม่เป็น จีบสาวมันยากมันเข็น อยากเย็นกว่าขับเครื่อง บิน มองส่งสายตามองหาสาวใด จะมีบ้างไหม ใครหนอมีใจรักไม่สูญสิ้น ลูกทัพอากาศสามารถขาดรักพนอขอลองอยู่พิน ไปขี่เครื่องบินกับพี่เอาไหม ครับก็อีกหนึ่งเพลงฮิตนะครับขันหมากเศรษฐีนะครับก็เป็นผลงานของคุณฉลองนะครับ คุณเสกสรรก็เสกสรรก็เป็นผู้ร้องเอาไว้นะครับ จะหลับตาลงไปได้อย่างไร หัวใจมันเจ็บ ไอ้หนุ่มกรุงเทพจะมาแย่งแฟน พรุ่งนี้ขันหมากเศรษฐีผู้ดีเนื้อแน่น จะหอบเงินแสนมาซื้อเจ้ากลอย จะหลับตาลงไปได้อย่างไร เหมือนคนไข้หนักเพราะสิ่งที่รักจะจางลา